ไฟสัญญาณของรถตำรวจกรณีสาวโอดซื้อ iPhone ผ่านแอปดังเครื่องมีปัญหาหลังแกะแต่เคลมไม่ได้ ไฟสัญญาณของรถตำรวจ ใครกำลังคิดจะซื้อมือถือออนไลน์อ่านนี้ก่อนเลย ล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook โพสต์เรื่องราวการซื้อ iPhone 13 ผ่านร้านค้าในแอป Shopee โดยหลังจากเปิดกล่องพบว่าหน้าจอมีวงเหมือนไอน้ำเช็ดไม่ออกเมื่อติดต่อร้านค้าเพื่อส่งคืนสินค้าทางร้านกลับปฏิเสธการรับประกันด้วยเหตุผลว่าลูกค้าได้แกะกล่องซีลแล้ว ซึ่งไม่อยู่ในเงื่อนไขการคืนสินค้า แต่ที่น่าสงสัยคือถ้าไม่แกะกล่องลูกค้าจะเช็คสินค้าได้ยังไง และทำไมร้านค้าถึงไม่รับผิดชอบเลย หลังจากที่ผู้โพสต์ติดต่อศูนย์บริการ Apple ได้รับการแจ้งว่าถ้าเป็นปัญหาที่ระบบซอฟต์แวร์จะเคลมฟรี แต่ถ้าเป็นปัญหาที่ตัวเครื่องภายนอก หรือหน้าจอภายนอกลูกค้าต้องเสียเงินเอง คำถามที่เกิดขึ้น ทำไมร้านค้าถึงไม่รับผิดชอบเมื่อสินค้ามีปัญหาหลังการซื้อ ลูกค้าต้องทำอย่างไรเมื่อเผชิญกับปัญหาเช่นนี้ หลังจากโพสต์นี้ได้รับการแชร์อย่างกว้างขวาง มีผู้ใช้มากมายที่แสดงความคิดเห็นและให้คำแนะนำเช่น ควรหลีกเลี่ยงการซื้อมือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ผ่านออนไลน์ เพราะส่วนใหญ่จะโยนให้ลูกค้าไปเคลมกับศูนย์บริการเอง ควรตรวจสอบเงื่อนไขการรับประกันของร้านค้าอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจซื้อ กรณีเป็น cosmetic damage ลูกค้ามีสิทธิ์ขอคืนสินค้าหรือขอคืนเงินกับทางร้านค้า แต่ที่สำคัญที่สุดคือลูกค้าควรรู้สึกมั่นใจว่ามีสิทธิ์ในการพิพาทและไม่ควรยอมแพ้ต่อการปฏิเสธจากร้านค้า โดยสามารถแจ้งพิพาทผ่านทางระบบใน Shopee หรือปรึกษากับสภาองค์กรของผู้บริโภค คำถามสำหรับทุกคน คุณเคยเผชิญกับปัญหาเช่นนี้มาก่อนไหม คุณรู้สึกอย่างไร คุณคิดว่าร้านค้าควรมีหน้าที่รับผิดชอบในกรณีนี้หรือไม่ อย่าลืมแชร์ประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณในส่วนการแสดงความคิดเห็นล่างเลย